เบสคำสิงห์รักใครชัดเจนงานนี้ส่งมินิฮาร์ทให้หนุ่มคนไหนกันนะ ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้ไปงานปีใหม่ของทางช่องวัน ในฐานะนางเอก ดาวรุ่งตัวตึงของทางช่องวันนั่นเองค่ะ เพราะปีที่ผ่านมาสาวเบสรับเล่นถึงสองเรื่อง อย่างละครเรื่อง นางฟ้ากรรมกรและรักคุณเท่าช้าง นอกจากนี้ยังมีซีรีส์ One Night Stand คืนเดียวก็พออีกด้วย แต่งานนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าสาวเบสรักใครจะดูชัดเจนอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เพราะได้ส่งมินิฮาร์ทให้กับศิลปินของทางช่องวัน ที่กำลังสร้างสีสันให้กับสาวเบส และทางพนักงานของทางช่องวันมากมาย แต่งานนี้พอสาวเบสส่งมินิฮาร์ทไปก็ตอบกลับเป็นมินิฮาร์ทกลับมา และทำหน้าเขินแบบสุดๆ ก็รู้เลยว่าน่าจะเขินในความสวยสดใสออร่าของสาวเบสเช่นเดียวกัน เพราะสาวคนนี้ตัวจริงสวยมากๆเลยทีเดียวค่ะ เวลาใครเห็นตัวจริงก็ถึงขั้นบอกว่าตัวจริงดูออร่ามาก ในคลิปวิดีโอ ไม่สวยและออร่าเท่าตัวจริงนั่นเอง งานนี้แฟนคลับมากมาย ต่างมาฟินกับสาวเบสที่ได้ส่งมินิฮาร์ทให้กับศิลปินที่ชื่นชอบอาทิ จัดเลยยายน้องคนนี้หล่อหล่อมวกเชียร์ดารามีแสงในตัวเอง หล่อเชียร์พร้อมลงเรือ น้องขอทำงานก่อนค่ะ เฮฮาบ้างตามสไตล์น้องค่ะ ตัวตึงนะหนูยายเบสจอมต่อ ต้าอูหรือยายน้อง มีคู่จิ้นแล้วนะคะยืมมาจิ้นก่อนได้ไหมน่ารัก หล่อหล่อที่น้องรัก งานนี้เรียกได้เลยว่าแฟนคลับพร้อมสนับสนุนสาวเบสอยู่แล้ว ไม่ว่าชื่นชอบใครส่งมินิฮาร์ทให้แก่ใคร แฟนคลับก็พร้อมลงเรือจิ้นเสมอค่ะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ